ช่วงนี้ผมเป็น คนขี้อิจฉานะฮะ อิจฉาได้ไหมฮะอิจฉาตาร้อนฮะช่วงนี้ตาร้อนนะมากเลยฮะ ใช้สายตาเยอะนะฮะไม่ใช่นะครับใช้สายตานะฮะเยอะมากครับในช่วงนี้เดี๋ยวต้องหน้าจอเดี๋ยวทำนู่นทำนี่นะฮะช่วงนี้คืองานหลักๆมันอยู่แถวหน้าจอเป็นหลักนะฮะโอ้ทำงานเดี๋ยวใช้หน้าจอจริงเยอะมากนะฮะฉะนั้นช่วงนี้เลยโอ้ตาร้อนนะฮะเป็นหน่วยกับพี่อิจฉานะครับเขาอิจฉาตาร้อน โอเคฮะมาเริ่มนะครับวันนี้ก็ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะทุกท่านเลยนะครับวันนี้วันที่วันศุกร์นะครับที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนพฤษภานะครับ เออเมื่อวานเป็นไงกันบ้างนะฮะ โชคลาภเป็นไงบ้างนะฮะจริงๆโชคลาภเนาะเพื่อนๆว่าไหมว่า มันก็มีทุกราศีแหละที่ถูกหวย แล้วก็ทุกราศีที่ไม่ถูกหวยเนอะไหมฮะ ฉะนั้นนะฮะมันก็จะมีอย่างที่บอกเวลาหวยออกนะครับ ตอนคืนผมก็จะบอกว่าสามราศีครับที่ ดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะฮะมันหมายถึงว่า โดยรวมแล้วนะฮะ ในสามราศีนั้นนะฮะ จำนวนปริมาณคนไม่ถูกแบบมากกว่าอีกเก้าราศีนะฮะต้องบอกงี้นะเพราะว่ามันก็ต้องแบบ เออมันก็ต้องมีนะไอ้สามราศีเนี่ยที่บอกว่าดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีมันก็จะมีบางคนที่แอบฉันถูกนะครับมันก็มีเขาเรียกว่าเป็นราศี limited นะฮะหาได้ยากในราศีนั้นนี่ประมาณแบบนี้นะฮะโอเคนะแปลว่าถ้าใครที่แบบแหมแต่มันต้องมีทุกมันต้องมีเสี่ยงทุกงวดนะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะคุณอาจจะเป็น limited ของสามราศีที่ดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดยรวมไม่มีก็ได้นะฮะ ถ้าแบบบางคนขัดใจมันไม่เสี่ยงแล้วมันนอนไม่หลับนะครับก็ตามสะดวกนะฮะแต่ก็ต้องรับประกันการความเสี่ยงเยอะหน่อยเพราะว่าสามราศีเนี้ยเออมันจะแห้งเหี่ยวหน่อยในช่วงวันดังกล่าวนะฮะเพราะงวดต่อไปก็วันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนนะฮะ ก็ลองดูครับสามราศีที่ต้องระวังเรื่องการเสี่ยงโชคเป็นเสี่ยงดวงเป็นพิเศษนะฮะก็ลองเข้าไปดูได้ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะฮะ มันเป็นช่วงไม่รู้เพื่อนๆจะว่างหรือเปล่านะ คือตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันเที่ยงคืนนะฮะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะหรือคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือเรื่องโชคลาภหรือเรื่อง อะไรก็ตามนะ บางทีเราจะคุยเรื่องสำคัญกับใครนึกออกไหมฮะ จะหาเวลาคุยหาวันคุยสักหน่อย มันทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนนะฮะ ฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานบางคนเขาก็อ่าวันศุกร์นะไม่คุยแล้วเรื่องงานเย็นแล้วก็มีนะฮะแต่บางคนเขาอ่ะคุยได้ก็โอเคก็หาจังหวะนั้นคุยได้ครับหรือต้องคุยตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรในวันนี้ก็เออตัดสินใจหลังทุ่มหนึ่งนะครับจนถึงเที่ยงคืนนะฮะ โอเคนะสมมติว่าคุณต้องตัดสินใจ ช่วง บ่ายๆช่วงเย็นๆ หรือวันอย่างไรก็ต้องพยายามตัดสินใจวันนี้คุณก็ดึงมาสักเกินทุ่มหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจนึกออกไหมฮะหรือจะคุยเรื่องสำคัญกับใครก็ค่อยคุยหลังทุ่มหนึ่งถ้าถ้าเขารับฟังแล้วนะเพราะว่าบางคนพอเลิกงานแล้วเขาก็ยิ่งวันศุกร์เนี่ยนะฮะเขาก็จะไม่รับฟังเรื่องงานนะครับพอเลิกงานปุ๊บตัดจบปึ้งเลยเพื่อนๆไปไหมพอเลิกงานปุ๊บ ไม่อยากรับรู้เรื่องนะครับเรื่องงานเรื่องอะไรละยิ่งแบบถ้าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะฮะ พอเรื่องงานเลิกงานเรื่องโหในหัวฉันไม่มีเรื่องงานโผล่มาอีกเลยนะครับจะเป็นเรื่องอื่นเลยนะฮะนี่ครับก็ดูดีๆนะจังหวะในการตัดสินใจแล้วก็ในการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ ก็ใช้ หลังทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้นะโอเคนะครับ ต่อมาเลขและสีมงคลนะครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับคือเลขเก้านะฮะ เริ่มที่เก้าครับเลขต่อมาครับคือเลขสามนะฮะเก้า สาม ห้า สองนะครับ ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าไม่ค่อยใช้นะฮะคือเลขแปด สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีน้ำเงินสีขาวอ่าสีชมพูนะครับ และสีสุดท้ายที่ใช้ได้ดีพิเศษคือสีเทานะฮะ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีดำนะครับ ดำกับเทาต่างกันนะ จริงๆ เทามีเทาอ่อนเทาเข้มอะไรด้วยนะโอเคก็เทาแล้วกันนะครับ โอเคต่อมาฮะเรื่องของซ้ายขวาพยากรณ์นะครับ วันนี้เลือกขวานะฮะอ่าเลือกขวานะครับด้านขวาฝั่งขวานะครับล็อกขวานะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคนะ เพื่อนๆเคย เอาเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเนี่ยดีกว่านะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ทุกทีเลยนะฮะเอ๊ะเมื่อวานนี้ผมบอกว่าผมจะต้องพูดสักเรื่องหนึ่งเนาะ เออนี่จะละ ส่องเจ็ดธุรกิจดวงดีครับนี่เดี๋ยวลืมนะฮะเมื่อวานนี้ลืมมาแล้ว ส่องเจ็ดธุรกิจดวงดีครับ หลังดาวพฤหัสย้ายนะฮะถ้าใครที่ อยากรู้ว่า จากนี้ไปหนึ่งปี อาชีพหรือสายงานอะไรนะครับ ที่ไปต่อได้ไกลเลยหรือว่ายังสามารถเจริญรุ่งเรืองได้บางคนกำลังลังเลนะฮะ โอ้ ทำงานอะไรดีเนาะทำงานสายไหนดีเนาะเนี่ยฮะ สายธุรกิจเจ็ดสายเนี่ย มันไปต่อได้ไกล และยังเพิ่มปริมาณโดยรวมของตลาด ยิ่งนานวัน ตลาดจะรองรับนะครับ สายงานธุรกิจเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะฮะ ฉะนั้นถ้าใครแบบ ตกงานอยู่แล้วอยากหางานคุณก็ต้องไป ตลาดที่คนเขาอยู่เยอะๆถูกไหมฮะหรือว่าพื้นที่ที่เขาต้องการคนเยอะๆนะฮะคุณก็ลองดูในเจ็ดธุรกิจนี้ได้แต่ว่าถ้าใครที่ทำงานอยู่นะครับอยากรู้ว่าเออมันตรงกับ สายงานหรือเปล่าหรือว่ากำลังลังเลจะเปลี่ยนอาชีพดีไหมถ้าอยู่ในเจ็ด สายงานหรือธุรกิจเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อได้มีเพียงแต่ว่าอาจจะปรับจูน ธุรกิจหรือว่างานหรือสไตล์การทำงานของเราอยู่บ้างนะฮะแล้วมันก็จะรอดปลอดภัยได้นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้แหละ เออเพื่อนๆเคยนี่ไหมเรื่องของ ของเล่นนะฮะเพื่อนๆพอจำได้ไหมว่า ของเล่นที่สมัยเด็กๆเรา เล่นแล้วแบบเก่าแก่ที่สุดนะฮะคืออะไรนะฮะ เออเพื่อนๆพอนึกออกไหม ผมนึกออกนะเพราะว่าอะไรไหมวันก่อนไปเจอรูปตัวเองนะฮะ เล่นกะลานะฮะเพื่อนๆเคยเห็นกะลาไหมแล้วเอากะลามานะฮะสองใบแล้วก็เจาะรูแล้วก็ร้อยเชือกนะฮะให้มันสองใบให้มันอยู่คู่กันนะฮะ ไม่ใช่มาทำเป็นโทรศัพท์หูนะฮะคือเอาไปเหยียบนะครับอืมมันก็เหยียบบนเอาเท้านะฮะ คีบบนกะลานะฮะแล้วก็ไอ้เชือกยาวๆเนี่ยก็เดินถือแล้วก็เดินก๊อกแก๊บก๊อกแก๊บก๊อกแก๊บนะฮะเนี่ยเจอรูปนั้นนะครับก็เลยเออเก่าแก่ดีนะฮะเพื่อนๆมีไหมเออเรียกว่าของเล่นสมัยเด็กๆนะฮะที่แบบบางแต่ละคนเขาก็มีของเล่นแตกต่างกันนะบ้านไหนถ้า พอมีเงินหน่อยมันก็จะเป็น ของที่แบบกดปุ่มอะไรได้พื้นนะฮะแต่ถ้า แบบชาวบ้านหน่อยอ่าบ้านๆหน่อยมันก็จะเป็นของวัสดุที่เอามาทำเองนะฮะบางคนคุณพ่อคุณแม่ทำให้ก็มีครับเป็นปืนเป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะเพื่อนๆพอจำได้ไหมของเล่นสมัยเด็กๆนะฮะที่เล่นบ่อย หรือเก่าแก่ที่สุดนะฮะเท่าที่จำความได้คืออะไรนะฮะ ลูกแก้วบางคนเป็นลูกแก้วนะครับแต่เออบางคนเนี่ยช่องเราเนี่ยมีแปลกนะ มันเป็นช่องว่างหรือว่าง่ายๆคือช่องว่างของวัยเนี่ยกว้างกว่าปกตินะฮะผมมองว่า อายุแปดสิบกว่านะครับ มีหลายท่านเลยนะฮะที่ ดูช่องของเราเนาะแล้วก็อายุสิบต้นๆนะฮะวัยรุ่นนะครับก็ยังมีนะฮะก็ดูด้วยนะครับบางทีดูเรื่องเรียนดูเรื่องแฟนก็ได้นะครับ ก็เนี่ยฮะช่องว่าง หรือว่าระยะของอายุสิบกว่ายันแปดสิบกว่านะช่องเรา ดังนั้นถ้าน้องๆนะฮะนะครับบางที ถ้าตอบข้อนี้บางคนก็เป็นเกมแล้วนะฮะบางคนเป็นรุ่นเกมแล้วนะครับนี่แต่ของผมยังเป็นกะลาอยู่เลยนะครับนี่เพื่อนๆมีไหมกะลานะฮะดีลูกแก้วนะครับอืมขี่ม้า ขี่ม้า ขี่ม้านะขี่ม้าก้านกล้วยนะฮะแล้วขี่ม้าส่งเมืองก็มีนะครับเนี่ยชอจำได้นะฮะมันมีรูปเก่าๆนะครับไปค้นเจออีกเลยนะฮะตอนนี้กำลังเริ่มเคลียร์ รูปเคลียร์อะไรพวกนี้ฮะโอเคนะครับประมาณนี้เล่าให้ฟังนะครับก็เลยบอกว่ายุคนี้นะฮะของลงของเล่นที่มันพัฒนาเนี่ย มันไปไกลนะวันก่อนผมดูเรื่องของเขา stream เกมนะฮะ ผมเป็นคนชอบเล่นเกมแต่ว่าไม่ได้เล่นเกมนั้นแล้วเพราะว่าถ้าเล่นแล้วกลัวติด ถ้าเล่นแล้วผมจะเล่นเป็นวันนะฮะบางทีข้าวปลานะครับแทบไม่กินเลยนะฮะโหมเป็นวันแล้วก็บางทีช่วงที่เรียน ก็เล่นเกมนะฮะคือแบบโอ้โหถ้า ลงได้ฝักใฝ่แล้วก็จะเต็มที่นะฮะ เนี่ยครับเพิ่งไปดูว่ายุคปัจจุบันเกมเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วโอ้โหแบบ สุดยอดเลยเนาะใครที่ชอบดูช่องเกมหรือใครที่เล่นเกมนี่ โอ้สุดยอดนะฮะจริงๆว่ามันทำเป็นอาชีพนะฮะแล้วก็สร้างเป็นรายได้มหาศาลนะฮะตลาดเกมโตมากนะครับ นี่แหละ ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวหลังจะมาคุยเรื่องเกมสมัยก่อนให้ฟังแล้วก็ยุคปัจจุบันนะฮะโอเคไปดีกว่านะครับขอบคุณ Super Thanks เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่า หลายคนหลายท่านที่ ผมเห็นนะครับทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือบางคนก็ มีสรุปนะฮะให้ฟังนะครับมันก็จะมีเพื่อนๆที่เวลา ผมลงคลิปนะฮะก็จะมาสรุปนะครับ ว่าราศีนี้นะครับอยู่ในนาทีนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนไม่ว่างแล้ว ขี้เกียจแบบไปลากดูเอ๊ะราศีฉันอยู่ตรงไหนนะมันก็จะมีเพื่อนๆที่ทำนะครับ time stamp นะฮะคือคอยกดได้ว่า ราศีพิจิกนะครับอยู่นาทีที่นี้นะครับก็กดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามาทำทุกอย่างให้นะครับทั้งคอมเมนต์หรือสรุปหรือเขียนแนะนำนะฮะหรือบางทีมีเรื่องเล่าระบายต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่สร้าง สังคมนะฮะสร้าง ห้องนี้ให้เรากันนะโอเคนะฮะขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณอ่าแน่นอนก็ว่าเพื่อนๆนี่มาเป็นสมาชิกนะครับนี่ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวสร้างให้มันเยอะกว่านี้เดี๋ยวทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าแล้วก็เรื่องของ อะไรนะ Super Thanks นะครับเออเยอะนะมันมีอะไรก็จุกก็จิกให้เล่นเยอะกันนะฮะขอบคุณ Super Thanks ครับขอบคุณมากนะฮะบายแล้วครับดูดวงไม่กวนเวลาละดูดวงสิบสองราศีชาวราศีมังกรครับราศีกุมราศีมีนฮะเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆของมังกรเป็นวันที่เด่นนะครับใครที่มีเรื่องเดือดร้อนทุกข์กังวลไม่สบายใจนะครับมันจะมีตัวช่วย แล้วก็ปัญหาต่างๆแก้เป็นเปราะๆเป็นเรื่องๆไปสำเร็จนะครับ จังหวะดาวนะครับระยะนี้ มันมีเรื่องกังวลนิดนึงอ่าเรื่องแรกครับ ระวังเรื่องของร่างกายวันนี้ใช้ร่างกายใช้สมองกันเลยนะฮะเหนื่อยพิเศษครับ ไม่กายก็ใจแหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ save save แรงไว้หน่อย แล้วก็พยายามปั๊มตัวเองให้ดีพยายามอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีพลังงานบวกนะครับ บางทีเพื่อนๆเคยเจอไหมแบบตอนเช้าตื่นมาง่ายๆคือตอนเช้า พลังงานเต็มอยู่นะฮะ พอได้คุยกับใครสักคนหนึ่ง อยู่จิตมันตกวูบนะครับหรือได้ยินได้ยินเสียงใครสักคนหนึ่งนะฮะคือบางคน มีความสามารถพิเศษในการดึงพลังงานบวกของเราไปได้ฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีพลังงานลบนะครับ เอาตัวเราแข็งแรงก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปช่วยเหลือใครเพราะว่าวันนี้ต้องระวังเรื่องของแบตหมดไวนะครับอ่าฉะนั้น save save ร่างกายนะครับ แบตร่างกายหมดไว แล้วก็ประการต่อมาครับข้อดีนะฮะวันนี้คุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จเดินทางปลอดภัย เคลียร์งานหรือว่าเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น เจรจาต่อรองการพูดคุยหรือว่าแม้แต่โน้มน้าวใจคนสำเร็จการเดินทำงาน เรียกว่าทำงานนอกสถานที่ครับ มีอุปสรรคอยู่บ้างแต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้วันนี้เจอของถูกใจมีเหตุให้ได้ซื้อมีเหตุซื้อของหรือว่าจำเป็นต้องหมุนเงินสำเร็จนะครับ มุมดาวระยะเนี้ย มันมีดาวถ้ากำลังนึกถึงนะฮะว่า ถ้าสมมตินะครับช่วงนี้เรามีความคิดอยากทำอะไรเป็นพิเศษอยากซื้ออะไรเป็นพิเศษอยากคุยอยากจัดการเรื่องสำคัญสำคัญอะไรพิเศษ ทำได้ทำได้ดีสำเร็จนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับเรื่องของ อ่า เรื่องของการเงิน <laughs> อันนี้น่าสำคัญน่าสนใจที่สุดเพราะว่างานเยอะแล้วนะฮะถ้าเงินมันไม่มีนี่ งานเต็มที่เงินน้อยนี่มันท้อนะฉะนั้นวันนี้ฮะมุมดาวการเงินมีเงินหมุนทันเวลาซื้อของที่ถูกใจได้ขายของเด่นอ่า ขายหรือคุยเรื่องเงินเรื่องธุรกิจหรือว่าจะเป็นคุยเรื่อง สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองฮะถือว่า ได้อย่างที่เราต้องการนะฮะก็ถือโอเคนะ มุมดาวผมเตือนนิดนึงฮะช่วงนี้คนราศีมังกรนะครับเรื่องความรักนะฮะโบมาเรื่องความรักแล้ว ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หนึ่งระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย หรือสองมีเหตุให้แบบห่างๆกันนะครับบางทีว่างไม่ว่างอะไรครับเราว่างเขาไม่ว่าง สลับไปสลับกันมาฉะนั้นวันนี้อย่าไปซีเรียสเครียดนะฮะ ในเรื่องของความรักนะครับ ต้องเจอกันไม่เจอกันไม่ได้นะครับมันทุกข์มากอยากเจอมากๆคืออย่าไป ติดกันขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าในช่วงวันสองวันนี้ดวงเรื่องความเหลื่อมของเวลาอาจจะไม่ตรงกันนะครับหรือว่าเขาจะดูยุ่งๆหรือบางทีเจอกันแหละแต่ว่าเขาดูเครียด คุยไปคุยมาทะเลาะกันเฉยครับฉะนั้นช่วงนี้อยู่ห่างๆกันกลับดีเฉยเลยโอเคนะฮะต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ดาว สุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอท่านนี้ในวัยสวครับปวดหลังคอบ่าไหล่ก็ระวังกรดไหลย้อนนะครับอย่างหนึ่งนะฮะช่วงนี้ใช้ร่างกายเยอะก็พักผ่อนให้เยอะแล้วก็นอนให้พอนะครับต่อมาชาวราศี กุมนะฮะกิจกรรมของราศีกุมวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนกังวลใจทุกข์เครียดสิ่งไหนก็ตามนะครับ ช่วงนี้ยังดีคือมีตัวช่วยมีทางออกนะฮะแล้วก็สำคัญช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรเล็ง หมายถึง มันจะมีคนขอความช่วยเหลือ หมายถึง ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่แบบแฟนวานให้ช่วยนะหรือว่าเรามีปัญหาก็ให้แฟนช่วยก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคือมีกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวข้องกับความรักหรือแฟนเรานะครับ ประการต่อมานะฮะ เป็นเรื่องของการงานบ้างนะครับช่วงนี้ดาวการงานของคนราศีกุมคือดาวอังคาร ดาวอังคารช่วงนี้คือโคจรเจอดาวราหูนะครับ ราหูเนี่ย มันชอบ เอากิจกรรมวุ่นวายวุ่นมือนะฮะอะไรมาให้เราตลอดเวลานั่นแปลว่า วันนี้เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ ไปนู่นไปนี่คิดนู่นคิดนี่มันมีอะไรที่หลากหลายอย่างที่ต้องทำพร้อมๆกันนะฮะและทำได้ดีทำได้สำเร็จนะครับเออจังหวะดาวอย่างนี้มันเด่นนะฮะแสดงว่าทำเรื่องสำคัญสำคัญได้นะจะไปไหนจะคุยอะไรหรือจะซื้ออะไรก็ตามครับ ท้ายที่สุดแล้วได้ของดีแล้วก็ท้ายสุดแล้วสำเร็จในสิ่งที่เรา กระทำในวันนี้นะฮะความคืบหน้าต่างๆหรือว่าตามเรื่องตามงานต่างๆมีความคืบหน้าดีขึ้นนะครับ จังหวะดาวราศีกุมที่สำคัญข้อนึงคือเงิน ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้าน รถ หรือว่าค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันช่วงนี้เริ่มมานะครับฉะนั้น save save เรื่องเงินนิดหนึ่ง มันมีดาวอย่างนะฮะถ้าต้องเตือน คือดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้าของเครื่องใช้บางอย่างมันเตรียมเสียหรือพังหรือจะไม่ต้องซ่อม แล้วก็อีกประการเกี่ยวกับครอบครัว จำเป็นต้องหมุนแล้วก็ใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ ก็โอเคนะฮะไม่มีปัญหาอะไรดูท่าก็ยัง ทำได้ดีนะครับในเรื่องของเงินแล้วก็หมุนได้ทันแล้วก็แก้ปัญหาการเงินสำเร็จนะครับฉะนั้นให้สบายใจเรื่องเงินได้ บางทีนะใครทำมาค้าขายใครทำธุรกิจธุรกรรมนะครับ ในช่วงนี้สามารถจะเปิด โปรโมชั่นนะครับ หรือกระตุ้นการขายนะฮะหรือกระตุ้นยอดนะครับมันจะมีสัญญาณดีๆสัญญาณบวกหรือได้ลูกค้าดีๆเข้ามานะฮะต่อมาครับดวงเกี่ยวกับความรักนะครับ ระยะนี้ คนที่โสดนะฮะเออบางคนโสดแต่ไม่อยากมีคู่เลยก็มีนะครับเบื่อความรักแต่บางคนโสดนะครับ อยากมีคนคุยแต่ไม่อยากที่จะถึงกับเป็นแฟนก็มีนะฮะโอเคคุณก็ หาเอาแล้วกันนะครับเพราะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมีเข้ามาหรืออาจจะมีเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับก็ค่อยๆคุยไปผมเน้นว่าการค่อยๆคุยไปนะฮะ สเต็ปของความรักนะครับหรือว่า ความรักความใคร่ต่างๆครับในช่วงนี้ มันมีดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของคนใหม่ๆ มันจะมีเข้ามาฉะนั้นมันทำให้เราลังเลถ้าตกลงใจอะไรใครไปอ้าคนใหม่ๆมา แถมคนใหม่ๆมาคุยสบายใจกว่าคนที่เพิ่งคบกันด้วยเนี่ยมันจะมี บางอย่างเรียกได้อย่างเสียอย่างเกิดขึ้นนะฮะก็ต้องระวังหน่อยนะครับประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ ข้อดีนะ เรื่องของสุขภาพร่างกายใครป่วยใครไม่สบายจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นแต่ถ้าใครที่เออแข็งแรงดีๆเนี่ยช่วงนี้ระวังมึนศีรษะหรือเหมือนเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะนะครับระวังนิดหนึ่งร่างกาย อยู่ๆก็ป่วยนะฮะหรือไปติดเชื้อคนได้ง่ายสภาพอากาศทำให้ป่วยได้นะครับ ท่านนีนวัยสวอากาศทำให้ป่วย เดี๋ยวเจอฝนหรือเจอแดดเจออะไรก็ตามครับตรงนี้ทำให้ป่วยไม่สบายและเป็นไข้เป็นหวัดได้นะฮะอีกอย่างที่ต้องระวังคือ อาหารนะครับทำให้ป่วยนะฮะ save save ร่างกายดีๆครับ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้นะครับเขาจะป่วนอารมณ์เราเป็นพิเศษนะฮะเออช่วงนี้ต้องระวังนะครับเขาจะป่วนๆทำให้เราปวดหัวทำให้เราแบบเหนื่อยใจหน่อยนะฮะเออแต่ไม่ซีเรียสนะครับ ช่วงนี้พยายามดูแลคนที่เรารักใกล้ชิดเป็นพิเศษหน่อยนะฮะโอเคนะครับต่อมาชาวราศีมีนนะครับ กิจกรรมต่างๆของราศีมีนวันนี้เป็นวันที่ ดีเพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์โคจรตำแหน่งการเงิน ดาวพุธดาวศุกร์เป็นดาวแห่งการเจรจาสำเร็จนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจำเป็นต้องคุยเรื่องเงิน จำเป็นต้องจัดการฮะหรือว่าขอให้ใครมาช่วยเหลือเรื่องเงินทองอะไรก็ตามนะครับดวงสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีดาวมันเด่นมันแปลว่าช่วงนี้ดาวการเงินพอจะคาดหวังได้ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานามีความคืบหน้า ช่วงนี้ดาวอังคารกับราหูราหูโคจรทับนะครับไอ้ดาวคู่นี้ทำให้เราใจร้อน ทำให้เราหัวร้อนทำให้เราหัวไวทำให้เราตัดสินใจเร็วเกินนะครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าจำเป็นต้องตัดสินใจคุณดึง step นิดนึงนะฮะก็คือถ้าใคร มาพูดว่าเราต้องให้เราต้องบีบให้เราตัดสินใจ เราอย่าเพิ่งรีบตามน้ำตามเกมเดี๋ยวแป๊บนึง ขอชั่วโมงนึงหรือขอเคลียร์ขออ่านรายละเอียดก่อนคือมันต้องแบบดึงดึงนิดนึงนะฮะนี่ครับลองเอาไปใช้นะฮะแล้วเราจะตัดสินใจ โดยที่เราได้ประโยชน์สูงสุดนะครับดึงช้านิดนึงแล้วก็ตัดสินใจ แล้วประโยชน์จะตกต่อตัวเรามากที่สุดนะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวง ในเรื่องของ การติดต่อเจรจาการขอความช่วยเหลือจากใครสำเร็จด้วยนะครับ ช่วงนี้มีงานงอกงานใหม่ๆเข้ามางานปุบปับฉับพลันงานที่โอ้อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะฮะเนี่ยมีแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งมันจะรับมือได้แหละนะครับไม่ต้องกลัว ข้อดีของคนราศีมีนคือมีคนช่วยเหลือข้อดีของราศีมีนคือ การตัดสินใจในนาทีสุดท้ายมักจะ ได้ผล ได้ประโยชน์ต่อตัวเองเสมอนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแต่สำคัญข้อนึงคือช่วงนี้มันจะมีดราม่า ในเรื่องงานหรือสิ่งรอบตัวนะครับ บางทีพูดมีคนพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี มีคนแบบแซะหรือมีคนแบบ แบบเหน็บแนมอะไรก็ตามนะฮะคือมันจะมีเหตุปัจจัยให้คนสร้างปัญหาให้กับเรานะฮะฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เราก็ต้องอย่าไปสร้างปัญหาหรืออย่าไป ชนนะครับหรือว่าอย่าไปหาเรื่องครับ ช่วงนี้ปล่อยคนพาล พาลไปงั้นเดี๋ยวเขาก็ ไม่เขาก็ไม่เงียบนะแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็มีภาระหรือก็เรื่องดวงแพ้ภัยตัวเอง ใครที่มาตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราในช่วงนี้เดี๋ยวเขาจะมีปัญหาส่วนตัวเขาหรือเดี๋ยวเขาก็จะวุ่นวายกับเขาเองนะฮะโอเคนะครับเนี่ยช่วงนี้ดวงเด่นฮะไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องไป ตอบโต้เลยนักหนาเลยนะฮะเดี๋ยวเขา ก็มีปัญหาส่วนตัวเขาเองอย่ามายุ่งกับเราใครที่นับหนึ่งในการเป็นศัตรูกับเรา จะเกิดหายนะนะครับในเรื่องงานเรื่องอะไรกับชีวิตเขานะฮะนี่ครับช่วงนี้ดวงมันเด่นแบบนี้เขาเรียกว่าดวงแพ้ภัยตัวเองนะครับโอเคนะ ต่อมานะครับเรียกว่าศัตรูแพ้ภัยตัวเองไม่ใช่ดวงแพ้ภัยตัวเองศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะฮะ ดวงแพ้ภัยตัวเองก็ไม่ไหวเนาะโอเคครับ ต่อมาเรื่องของแต่ความรักดีอ่าดาวความรักดีนะฮะช่วงนี้ดวงแฟนเด่นครับ ดาวแฟนคนรักคือดาวพุธ โคจรแปลงร่างกายเป็นเงินให้กับเรานี่ ถ้ามองทั่วไปนะเขาบอกแฟนให้ตังค์แต่ผมมองอีกมุมนะฮะผมมองว่าแฟนทำให้เรามีความสุข หรือวานช่วยเหลือเรื่องต่างๆนานาได้ จริงๆมันแปลงเป็นการช่วยเหลือก็ได้นะฮะบางทีเราอยากให้เขาช่วย นู่นนี่นั่นโอเคสำเร็จนะครับก็โอเคดวงเด่นนะฮะ มันมีอย่างนะฮะที่ต้องเตือนนิดนึงคือคนราศีมีนเรื่องความรักนะฮะระวังคนใหม่ๆเข้ามา ถ้าโสดอยู่มันก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา ถ้ามีคู่มีแฟนแล้วมันก็มีโอกาสจะมีคนใหม่เข้ามาด้วย อันนี้ต้องระวังนะครับอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟ อันตรายมากยิ่งช่วงนี้ดาวอังคารราหูโคจรทับเนี่ยมันจะ spark ความรักความใคร่ที่แรงขึ้นก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มันจะเหมือนกับเราเอามือเราจุ่มไปที่น้ำ แล้วก็ทันในนั้นก็เอามาแหย่ที่ปลั๊กทันทีนะฮะนี่ครับถ้าไปยุ่งเรื่องของ ความรักนะครับรักซ้อนซ่อนเงื่อนมันจะวุ่นวายแล้วก็ <coughs> มันจะช็อตเราไวมากนะครับนี่คือเรื่องที่ต้องระวังนะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของแต่สุขภาพร่างกายดีนะช่วงนี้ถ้าใครที่แบบเดือดร้อนไม่สบายใจทุกข์กังวลหรือว่ามี ป่วยไข้ไม่สบายก็ตามเดี๋ยวมีวิธีเคลียร์แล้วก็หายไวนะฮะส่วนคนที่ แบบแข็งแรงดีอยู่นะฮะ ถ้าโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระวังมีอะไรบ้างหนึ่ง โรคลม วิงเวียนศีรษะลมหมุนเหมือนกับว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะฮะแล้วก็ระวังอารมณ์ร้อนหัวร้อนหัวแรงหัวไวแล้วก็ เป็นไข้ ความดันนะครับระบบเลือดอ่าระบบเลือดมันหมุนเวียนแรงนะครับระวังดีๆนะครับส่วนคนที่อยู่วัยสวครับ ระวังจุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะนะฮะช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยสบายในสบายตัวนะครับ save save ร่างกายบ้างนะครับช่วงนี้คนที่ในวัยสวนะฮะ ดูบทสรุปครับคนราศีมังกรครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มๆโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสะอาดยิ้มแย้มแจ่มใสร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมต่างๆครับมีความคืบหน้าในเรื่องต่างๆไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของการเจรจาการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญถือว่าสำเร็จนะครับจังหวะดาวข้อดีอย่างฮะเรียกว่าดวงเด่นในภารกิจที่ทำในวันนี้ปัญหาอุปสรรคมีตามปกติแต่เมื่อมันเด่นมันก็ทำให้ อะไรที่มันยากๆมันง่ายขึ้นหรือมีความคืบหน้าในภารกิจที่เราทำอยู่นะครับ พอจะมีคนช่วยเหลือนะฮะ แต่วันนี้จะทำอะไรได้หลากหลายอย่างหรือจำเป็นต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง ในวันเดียวกันนะครับก็ เตือนนิดนึงว่า มีสติดีๆ ทำอะไรเร็วเกินเดี๋ยวมันลกๆแล้วมันพลาดนะครับ ช้านิดนึงแต่เอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ระยะนี้ค่าใช้จ่ายเยอะก็ save save เงินนิดนึงนะครับโอเคต่อมา ชาวราศีกุมภ์นะครับ เสน่ห์กุมภ์เสื้อผ้านะฮะช่วงนี้เน้น two-tone สองสี โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสะอาดยิ้มแย้มแจ่มใสร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีแต่งหน้าแนวสดชื่นแจ่มใสหรืออบอุ่น กิจกรรมต่างๆวันนี้เรื่องของ ดาวเด่นๆมันโคจรสัมพันธ์กันนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พอจะคาดหวังในภารกิจที่ทำได้แต่ดูแล้วทำอะไรหลากหลายอย่างกันนะฮะ อุปสรรคมาตามปกติเลยนะครับ ระวังเรื่องคนระวังเรื่องการหมุนเงินแล้วก็เข้าของเครื่องใช้บางอย่างมันเตรียมเสียเตรียมพังเตรียมหาย เตรียมใช้ตังค์อีกแล้วนะฮะต้องระวังหน่อย ภูมิดาวการงานหรือภารกิจนะครับเจอดาวราหู ช่วงนี้มันจะเจอเขาเรียกว่าระวังความดราม่านะฮะเกิดขึ้นนะครับในที่ทำงานในบ้านหรือว่าคนใกล้ตัวครับช่วงนี้จะมีคนแบบ พูดไม่เข้าหูหรือว่า พูด เหน็บแนมอะไรก็ตามช่วงนี้ต้องอย่ามีศัตรูหรือว่าอย่าสร้างศัตรูนะฮะหรือจะมีศัตรูก็อย่าไปสนใจมากนะครับ save save ร่างกาย save save อารมณ์ไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ลุยเต็มที่จริงๆช่วงนี้เหมาะกับการลุยงานแก้ปัญหาการงานหาตังค์ แล้วก็ ทำภารกิจที่เราต้องการให้ลุล่วงนะครับฉะนั้นอะไรที่นอกเหนือจากนี้พยายามตัดทิ้งนะครับอย่ามาเอามารกสมองเรานะครับต่อมาคนราศีมีนครับเสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสนะครับแต่งหน้าสดใสร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดี กิจกรรมภารกิจ เด่นเรื่องเงิน เด่นเรื่องของการพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ แต่ว่าระวังหัวร้อนอารมณ์ร้อนนะครับแล้วก็มีคนเดือดร้อนมาขอให้ช่วยแล้วถ้าช่วยแล้วต้องระวังเราเดือดร้อนเหมือนกันนะฮะ อีกประการครับช่วงนี้มันมีคนหาเรื่องฉะนั้นคุณอาจจะเจอศัตรูที่ทำงานหรือดราความดราม่าที่ทำงานอย่าไปซีเรียสมากนะครับแล้วก็อย่าไปชนอย่าไปปะทะกับใครนะฮะ ช่วงนี้ดวงผู้ใหญ่เมตตานะครับยังพอพึ่งพาอาศัยใครได้ครับ แล้วก็ช่วงนี้ไปไหนมาไหนเด่นนะฮะช่วงนี้เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดใกล้ตัวพอพึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือได้มีอะไรปรึกษาหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวจะดีเป็นพิเศษนะฮะช่วงนี้ระวังนิดนึงลูกน้องบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาด รีบเคลียร์งานรีบจัดการให้จบให้ไวนะครับโอเคฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้น ขอให้มีเรื่องดีๆสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้กันต่อในช่วงวันนี้ฮะสวัสดีครับ